กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันตอนเช้าที่มาถ่ายคลิปอีกแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่ามาแล้วนะครับ หน้าหนาวที่ทุกๆท่านรอคอย <laughs> ดูจากในเขาเรียกว่าอะไร ใน Facebook ในเน็ตได้เลยที่ว่าทริปไม่อาบน้ำอะไรอย่างนี้นะ แสดงว่าหน้าหนาวมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะ วันนี้นะครับมาทำงานตอนเช้าก็ขับรถมาเหลือบไปเห็นนะครับ มีรถลงเทรลเลอร์อีกแล้วคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่ดูเหมือนกันว่ารุ่นไหนนะครับ มีกี่คันอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเซลล์ต้นจะพาเดินดูด้วยว่า อัปเดตกันว่าอาทิตย์นี้เผื่อมีลูกค้ามาดูรถเนี่ยนะฮะมีรุ่นไหนให้ดูบ้างครับสำหรับโชว์รูมที่เซลล์ต้นอยู่ก็อีซูซุคิงยนต์นะครับ จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับอำเภอพิมายนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีรถ เอฟ ซี ท่านไหนลงบ้างหรือเปล่าไปดูกันนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปสแกนนิ้วก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมนะสองสามคลิปแล้วนะที่มาถ่ายแล้วยังไม่ได้สแกนนิ้วมาถ่าย พอถ่ายเสร็จปุ๊บไปตัดคลิปอัพลง <laughs> ที่ไหนได้ลืมสแกนนิ้วเรียบร้อยโดนหักตังค์ <laughs> นะครับ นี่เลยนะฮะคันแรกที่ลงมานะวันนี้นะคุณผู้ชม วันนี้เหมือนจะลงมาสองคันนะที่ผมเดินมาผมเห็นมีลงอยู่สองคัน ก็จะเป็น X Series คันนี้อ่ะเปิดประตูได้พอดีนะครับ เปิดประตูได้พอดีก็ลงคันนี้นะ นี่นี่นี่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะ มีคำถามอย่างหนึ่งว่าถ้ารถที่ลงใหม่นะเลขไมล์จะเป็นศูนย์หรือเปล่า บอกเลยว่าไม่เป็น เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอก เอ๊ะทำไมชื่อรถป้ายแดงเลขไมล์ไม่เป็นศูนย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมดูนะ นี่แปดกิโลแปดกิโลนะครับ จากที่ดู เอฟ ซี หลายๆท่านก็น่าจะเป็นผู้ที่ทำงานอยู่โรงงานผลิตก็บอกว่ารถเนี่ยจะต้องมีการวิ่งทดสอบนะครับในในภายในโรงงานนะไม่ได้วิ่งออกมาถนนอะไรงั้นนะแล้วก็บางทีแบบว่าขึ้นเทรลเลอร์อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการขยับรถขึ้นมานะครับ มาขึ้นเทรลเลอร์อะไรอย่างงี้นะฮะมันก็เลยทำให้เลขไมล์เนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์นะครับ นี่ก็เป็นภายใน X Series ครับผมนะจุดเด่นของ X Series นะ มันอยู่กับตรงนี้นะ มีการตัดด้ายสีแดงนี่เห็นไหมหน้าจอนะครับเจ็ดนิ้วนะพวงมาลัยก็หุ้มหนังหมดเดินด้ายสีแดง แผงประตูหุ้มหนังนะครับ เดินด้ายสีแดง นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ X Series แล้วก็บางจุดนะฮะอย่างเช่นหัวเบาะเนี่ยเป็นรูปตัว X เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะมาแล้วก็ X Series เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับ Highlander อย่างนึงนะคุณผู้ชม หลังคานะครับ X Series เขาจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตามเสาเนี่ยต่างๆเนี่ย X Series จะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นตัว Highlander อ่ะมันจะเป็นออกสีขาวๆนะฮะสีขาวๆนะ นี่ ชุดแต่งก็อย่างที่เรารู้ๆกันเลยนะ หลายๆท่านชอบ X Series เพราะว่าหนึ่งนี่ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ต roll bar นะครับ มีหลายท่านบอกว่าผมอ่ะถ้าผมอยากซื้อตัว Z นะฮะ แล้วมามามาให้ติดตั้ง roll bar เนี่ย ผมแนะนำนะ ซื้อ X Series ไปเลยครับ เพราะว่า roll bar แพงมาก ถ้าของแท้ศูนย์นะ ถ้าของแท้ศูนย์เนี่ย roll bar แพงมากนะครับคุณผู้ชมซื้อ X Series ไปเลยนะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานี่นะครับ กระจังหน้านะสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ผมว่าสเกิร์ต X Series ตัวสูงเนี่ยเขาเขาไอ้นี่อยู่อย่างนี้นะคุณผู้ชม มันดูแบบว่าออกสไตล์หรูๆนิดนึง คือแบบว่าสติกเออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสเกิร์ตอะมันไม่มีร่องไม่มีรูไม่มีอะไรเยอะอะมันเหมือนแบบเป็นชิ้นเดียวกับตัวกันชนนะ จะออกสไตล์หรูๆเยอะนะครับ แล้วมันดูเต็มนะ นี่นะครับ กระจังหน้าใหม่นะครับ สีดำแดงนะครับ ด้านล่างแดงด้านบนดำ two-tone แล้วก็สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ของ X Series เนี่ย ถ้าเป็นรถสีขาวจะไม่เหมือนกับสีดำนะ ถ้าเป็นรถสีขาวก็จะเป็นบอลตัดเทาแบบนี้ นี่ก็คือบอลข้างนอกเทาข้างในนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเจ้าตัวสีดำอ่ะมันจะเป็นตัดทองนะครับ แอร์หลังนะครับมีมาให้นะสำหรับเจ้าตัว X Series ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าอ่า X Series ตัวนี้เขาทำออปชันใส่มาจากเกรดตัว Z พัฒนาขึ้นมานะ แต่ว่าดีกว่าตัว Z อย่างหนึ่งตรงที่ว่า X Series ตัวนี้เป็นระบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ล้อแม็กนะจะเป็นลายนี้นะครับแม็กสิบแปดนิ้วยางสองหกห้า หกสิบขอบสิบแปดนะฮะก็อ้วนๆนะครับ สวยงามนี่ส่วนคันที่สองที่ลงในวันนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอันนี้เป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง โดยแท้นะครับ ใหม่ยังไงรู้ไหมฮะ คือตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มรุ่นมา ซึ่งก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นตัว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะจะยังไม่มีรุ่นนี้ขายนะครับ ยังไม่มีรุ่นนี้ขายนะ รุ่นนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ถึงจะมีมานะ นี่ ฉะนั้นกระจังหน้าก็จะเป็นสีนี้ครับ สีเทานะครับ ตัดชุบโครเมียมแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ บางคนบอกว่ามาซื้อรถ เอ้ย ผมอยากได้ตัว ยี่สิบสอง เอาตัว ยี่สิบ ให้หรือเปล่า บอกว่าตัวเนี้ยไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ไง อ่า นะฮะ ผมให้ดูนะ คันนี้นะฮะ เป็นเกรด แอล ดี เอ นะคุณผู้ชม นี่ เป็นเกรด แอล ดี เอ นะครับ แต่เป็นออโต้ นะครับ ซึ่งจะมีออปชั่นติดเกียร์ในเรื่องของระบบความปลอดภัยมามากมายเลย อย่างเช่นระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรี ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ระบบช่วยลงเขานะ ซึ่งถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ย แอล ดี เอ จะไม่มีระบบนี้ ฉะนั้นออปชั่นติดเกียร์ออโต้รุ่นนี้ได้เพียบเลยนะฮะ นี่ใกล้เคียงตัว Z มาก รู้ได้ไงว่าเป็น แอล ดี เอ ดูเบาะฮะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนัง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นตัว Z เนี่ย มันจะเป็นเบาะหนังนะครับ นี่ดูซิคันนี้วิ่งมากี่กิโล แปดกิโลเหมือนกันนะครับ แปดกิโลเหมือนกันนะ แต่ถ้าออกจากโชว์รูมเซลล์ต้นก็น่าจะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด โลแล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องเอาไปเติมน้ำมันให้ลูกค้า เพราะว่าดูนะ ไม่เติมไม่ได้เลย นี่ ดูน้ำมันนะ เวลามาจากโรงงาน เนี่ย มีแค่กระพริบแค่เนี้ยนะครับ ก็เลยไปเติมให้ลูกค้าก่อนนะครับ ไปเติมมาให้ก็แล้วแต่เงื่อนไขที่เราคุยกันไปเต็มตรงเต็มถังก็ว่ากันไปนะ เต็มถังก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก ลิตรนะ น่าจะประมาณนี้ เจ็ดสิบหก ลิตรนะครับ นี่แผงประตูนะครับ แอล ดี เอ ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่ลักษณะแบบนี้ตัดสีเทาสีบอลนะครับ นี่นะ ล้อแม็กนะครับ ก็ยังเป็นลายลายของตัว สองพันยี่สิบ อยู่นะ สำหรับรถที่เป็นตัวแคป Highlander ถ้าไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะ จะยังไม่ได้เปลี่ยนลายล้อแม็กมา แต่ลายนี้จริงสวยนะ ผมว่า เออ จริงๆ เพราะว่าหลายๆท่านก็ก่อนหน้านี้ก็ ผมเห็นนะ เวลาแบบล้อแม็กที่ลูกค้าไป turn ใส่แม็กแต่งก็มีหลายท่านอยู่นะ เอารถไป turn ใส่แม็กลายนี้มานะครับ นี่ แล้วก็เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับผม นี่ ไฟท้ายนะครับ นี่เห็นไหม จากตอนแรกเป็นโครเมียม อันนี้เป็นสีเทานะครับ ซึ่งเป็น สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อย ก็ราคานะครับ ถือว่าถูกลงมานะ ถ้าเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่มีให้เลือกแต่ตัว Z ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ก็มี แอล ดี เอ มาแล้วนะครับ มีอีกหนึ่งทางเลือกทำให้ผ่อนถูกลงนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เกียร์ออโต้ Highlander ไปใช้งานนะ ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีวิวเต็มๆคันให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ